อย่าลืมใน ulti เลยนะมึงจะรอร้านไม่ได้มึงต้อง ulti เลยนะ
ทำเค้นวาไปล่ามแป๊บเดียวบ้านแตกเลย
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
ถ้ามึง ulti หลังกูมันจะไม่โดนดาร์คาเวทแล้วมันจะไม่
เนี่ยอะไรเนี่ยมึงเอาอีกแล้ว
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
กูอีกแล้ว
เอาดิเอาดิ
ใช่ไง
เอาปะล่ะเดี๋ยวกูส่งให้ฟรีมีทุก skin
skin เหรอ skin เหรอ skin เหรอมาไงนั่งสองแถว
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
กินไปดี
รีบเล่นไปไหนอะฮะ
มันรอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวนี้
รอไม่ไหวเลย เฮ้ยกูล้านมินเนี่ยนพลาดเลยเพราะไอ้เมฆ
โง่ปอน
นาย คิดคอกทำไมวะ
โดนไปก่อนแบะ เอาดิเอาดิเอาดิเดินเนี่ยเดินยิงแม่งเลยเนี่ยเอาห้าวๆดิ จะตายมีคนจะตาย อุ้ยโดนโดนโดน
ฮะเลือดกูหายไปไหน มันยังไม่หนึ่งอยู่เมฆ
คิวไปดิกู double kill ไปดินี่ยิงตีด้วย
เมฆ กูกะจะล็อกขาแบบ combo กด W มาหายหมดไอ้เหี้ย
หลาคอก
ตอดเวนไปโทรกะก็หิวไอ้เหี้ย
ตอดโทรกาดีวะ
ใช่เพื่อน
เอาเก็บไว้นั่นแหละได้ปะวะ โดนไอ้ที่มันหลบไม่เป็นนะเนี่ย ตายหมดเว็บ มึงยิงวัดเลยยิงวัดเลยเวนอะ เราเพิ่งคิวไปดิแบบนี้ เฮ้ยรอด รอดเนาะ
ยี่รอดได้ไงวะ
นั่นแหละ damage หลักอยู่ที่มึงละฝากลูกเมียกูด้วย อุ้ยมึง flash auto Q ตายแล้วเนี่ยมีปะ
ไม่มีแฟดจ้า
กูรอมาตีนานมากมาตีไม่วอร์ดหรอวะ
โอ้ไม่ได้แล้ว skill Q
โอ้ไม่มา
นิดเดียว
วิ่งอย่างไว
เฮ้ย เฮ้ยมันเดินมาแบบนี้เลยเหรอ
2 วิถ้า2 วิไม่มีโอกาสวิ่ง
เออ
ไม่มีใครเพิ่มเพื่อนแค่2 คน
สักอันเลยเฮีย อุ้ยมันไอ้นี่เร็วจังอะ โดน
ไม่ได้วะ โดนกูดีเฮียเวน อย่านะพิเศษอย่านะให้ผมกลับบ้านดีๆเถอะโอเค
มันมีแฟลชนะ
ยีอยู่ไหนอะ
ยีเหมือน
ไม่รู้
ไม่รู้อยู่บู
จะตายหน้ากลับบ้าน
กะปิปลาร้าแม่งน่ารักว่ะ
กระบี่กระบองอะไรวะ
กะปิปลาร้า
พี่กระบอก
The only way out of the mist is through it.
ทางเดียวที่จะออกไปจากหมอกได้คือฝ่ามัน เปรียวเกิน Senna อุ้ยมันออกอันนี้ว่ะกด
โอ้โหเหี้ยของดีจัดอะ
Hunted by the forces of darkness?
อัติแล้วยิงเร็ววิ่งเร็ว
Okay,
แม่งอ่านเหมือนกูเลยชัวร์เมื่อกี้ กูนั่งกดแถบดูของมาพอดี
ตาย
มึงดูเรื่องมันดิดูเรื่องมันดิ
ไม่กลับอีกเหรอวะเนี่ย
หรือมันล่อวะ
ไม่แน่
ระวังมันล่อ
โดน
It's harder to hold a hand than hold a gun.
มึงดูมันดิมันกวนตีนนั่นน่ะ
ถ้าล็อกโดนอันตีก็ตายเลยอะ
มันกลางหายด้วย
โอ้โดนดิ
The mist is not my enemy.
พีทไม่ไหวเลยวะ
มันไม่กลับว่ะมันไม่กลับว่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โดนพีเตียนเว็บติบ๊อบ
เยอะจังอ่ะ
รอดอยู่ปะ
ไหวอะ
รอดอยู่โอเค
ไม่โดน เรียบร้อยแงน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 
โอ้โห
เรียบร้อย
ยี่ยี่ปะวะ
มึงกิ้งไปเถอะมึงกิ้งไปถึงนู่นนะสุราษฎร์อะไอ้เฮียก็ไม่ทัน
เรียบร้อย
Keep it simple.
น่าจะมั้ง
สวยครับผม
ทำเคสมันลงไปทางนั้นด้วย
อ่าใช่ มังกรปะงั้น
เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวไป
โอ้โหมังกรไวจัดอะบอกเลย เห็นจิ๋มๆอย่างนี้แต่ผมทิ่มมังกรมาแล้ว
ดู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 ไอ้เฮียเดินไปกัน
กูไม่มีอะไรเลยว่ะ
I inherited this to compromise.
เดี๋ยว เรามี ขนมเขียวอยู่
ก็คือขนมเคี้ยว
แบนแม่งเอามังกรไวจัดอะ
บอลสตันนะบ้ากูมีอันติ
เนี่ย
Doesn't own you.
ไม่ได้วะเนี่ย
ยังอยู่นะ
5 วิ5 วิ5 วิทำได้
อันติแม่งไปเลยได้ไหม
5 วิอะ
ไดแม่งเลยแล้วแฟดออก
Blessings of the Isle.
ไม่มีแฟลช
ป้อมบอเมฆกลับไม่ได้วะกู
อยู่ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปยิงอันติ ฆ่าเลยไหมเอาฆ่าเลยไหม
ได้นะได้นะ
เดี๋ยวตัน
หาย
อุ้ยล็อกสอง
ใช่
โว้ยขอโทษว่ะ แฟดเดี๋ยวไม่แฟดกูตายห่า
หายไปเลยนะเลนบน
เฮ้ยโดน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 
โอ
เหี้ย้
ยเฮีย คีนแฟด ไอ้ที่นี่ห้าวเนาะ
แม่มึง skill ใส่ทีนึงเนี่ยกู ulti ได้
กูอยากได้เดี๋ยวรอแฟงเลย
เฮ้ยใครมา
มีคนมามีคนมา
น่าจะมาตายี
ตายปะวะไม่ตายถ้ามึงเอาดาร์คฮาเวดมาอาจจะไม่ตายอยู่ดี
ต้องล็อกอะต้องล็อกให้โดนอะ
เฮ้ยตายวะเดี๋ยวกูอีทีนึงน่าจะตายเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาตั้งใหญ่โดนตันไปก่อนมึง
เฮ้ยเหี้ยส่งแม่นด้วยอันเนี้ย เฮ้ย
Small talk wasn't really part of my training.
อะไรวะ
เฮียนบูคาตี้บูคาตี้ช่วยขนาด
ไปนะกูไปนะกูมากูมา
อ๋อ
ไม่เกิดขึ้นหรอวะ
กลับก่อนได้ไหมไม่มีอะไรอ่ะ
มันไม่เอา มันโลมันโล
นี่กูออกรองเท้านี่กูไม่ออกรองเท้าเจาะเวทด้วย
ก็ต้องทำให้แล้วก็ต้องดันเป็นคีย์ร้อยอ่ะถึงจะคุ้มที่สุด
กูว่าออกมาจากชีวิตเธอน่าจะง่ายกว่า
พิเศษแรงจัดอ่ะ
ไม่จริง
เฮ้ยอันตีนะคือ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตีเลยเว็บตีเลย
บอล
ว้ามาไหมกลับบ้านแล้ว
โอ้มันแฟดว่ะเมฆกูโดนสตันนะเพื่อนขอโทษเลย
โอ้โหไอ้ยี่อ้วนมันถึกมากเลยเพื่อน
ต้อง
กูยิงแรงมากเลยอะไอ้เหี้ยมึงเห็นปะ
สงสัยต้องผมอะ
นี่คุณลัมเบิลกูยังเผามันไม่เข้าเลย
เผามันกินเลยกินเลย
บอกแล้วว่ามึง damage หลัก
เออต้องผมอะพี่ปอนเอาปะ
กูนี่มันตัวประกอบ
เอาดิมันอันตีไปแล้วนะ
มอเตอร์ยีอยู่ป่าล่าง
ไหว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 
ให้มันมาเลย
ตายแล้วสวย
เฮ้ยมีคนว้าไปเหี้ย
เฮ้ยมาแล้วไอ้เฮียไม่ไหวแล้วเอาฆ่ายีได้ไหม
อืม
โอ้โหแรงว่ะจริงโอ้โหแรงว่ะ
เหี้ยโคตรโง่เลยแบบ
เฮีย
วิ่งมาวิ่งมา
เอาเหี้ยไปไหนอะ
เอ้ยเฮ้ยเหียนจัด
อะไรอะทำเคสอะไรอะ
ล็อกป่า
นี่อะโดนดิอะไรอะไอ้เหี้ยโดนดิเออโดนดิโดนดิเหี้ย
อะไร อะไรทำอย่างอ่ะ บอกแล้วให้ขายข้าวมันไก่ไม่เชื่อกู
เออไอ้สัส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกี่ยวอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
เฮ้ย double kill โดนอย่างนี้ทำยังไงดี
เฮ้ยได้นะ
อุ้ย
เฮ้ย
รอดไงแล้วรอดไงเมฆแต่มึง
เอาแน่นอนดิพลังของลีเบียลาแล้วมันจะไม่
เนี่ยอะไรเนี่ยมึงเอาอีกแกมันจะชน
เอาเลยบ้าเอาเลยบ้าเอาเลยบ้า
นี่กูอีกแก
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยดิฟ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 
ตายตายเลยเหรอวะ เอาแล้วมึงได้อะไรมึงได้ assist อะ
เอาทำไมกูได้ซีละอ๋อ E E E ไม่
เอาไปฮิวกูเหรอไม่ฮิวกูเหรอ
skill E skill E
อ๋อ skill E มีอีกบ้ามีอีกบ้ามีอีเฮียอีกไหม
ไม่มีแล้ว 17 วิไอ้เหี้ย
อ้าวเดินมาจาก skill งี้โดน slow ไปก่อน
อ้าวเดินอย่างนี้โดนเรียบร้อย
เอ้า ให้กลับมาโดนทำไมวะ
เออ
เรียบร้อย
ไอ้เฮียโดนต้นเกมมันห้าวเยอะ
สกิน Senna skin เนี่ยเป็น skin ที่มอง skill W ง่ายที่สุดละ
จริงเหรอ
เออนับ1 ถึง 800เดี๋ยวมาแน่ นานไปเปล่าวะ
788
เนี่ยเดี๋ยวเรามินเนี่ยนหมดเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
189 ใช่เหรอ
เออ 5
โดนตีเลยใช่ป่ะถ้าเกิดว่ามึงล็อกโดนอะไรเงี้ย
4 ไม่มึงเดี๋ยวกูก็ได้อ่ะเอ้ยโทรกะโทรกะ
ไหนอะ
นี่ไง
อ้าว
สองตัว
ปอนมาปอนมาปอน
ตายตายตามแผนเดะตายอย่างเงี้ย
แล้วนี่ใครเนี่ย
เออ
โอ้โหแรง
อ่าฮะ
แอบไปก่อนแล้วนะ
เออ
แม่งลากมาหาเพื่อน
เวนทำอะไรอ่ะ
เวนจะพิ้วขนาดไหนโดนปอนตันจบ
ไปมาปะ
ทำอะไรไม่ได้ละ
อืม
เรียบร้อยพี่ปอนจะแรงขนาดไหนโดนเวนตันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใครโดนตันก็ทำอะไรไม่ได้ไหมวะ
เฮ้ยแม่ง
<chuckles> เฮ้ย
โอ้เอาชีวิตรอดจัดเอาชีวิตรอดจัดอ่ะ
อะไรอะไรอะไร อะไร ตัวกูพีดิกเปล่า
นี่ไงเอาโอ้โหไงโคตรเท่ปักบอร์ดยิง
แม่ง
มึงจะฟาร์มมากูอย่างงี้หรือมึงจะไปช่วยเพื่อนมึง
พีทมา ทำเขียนไม่ต้องเจอผม ไม่มีใคร
ถ้ามึงฟาร์มอย่างงี้เพื่อนมึงเละนะไอ้เหี้ย
ตีทำเขียนได้แรงนะผมแล้วใน
Is my curse.
Game เนี้ย
Living is the cure.
ไปไหนดีอะเราได้หมดแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
ยีก็ยีเหอะ
ยีใบ
เอายอมละไอ้เหี้ย
เขียนไปไหนวะ
อะไร จริงปะเนี่ย
บอกแล้วเวลาหยิบคอม
โอ้
แบบคอมดีๆอ่ะแม่งไม่เคยชนะหรอก
อะไรวะ
กำลังมันเลย
เราไม่ต้องเล่นคอมโง่ๆคอมแบบ
ไม่ยอมผม
คอมปัญญาอ่อน
My time came a long way. I was rocking out of. I don't give a fuck about what the hoes say. These hoes know.